ครับอันนี้มันรั่วตรงบริเวณที่ เขาปะไว้แล้วนะครับแล้วมันก็รั่วนี่ครับ ผมจะ เดี๋ยว จะใช้วิธี <coughs> แกะ กาวตัวนี้ออกมานะครับ โอเคนี่เดี๋ยวเราจะใช้กาว ติดไว้ก่อนนะครับ กาวแปะไว้ก่อนเลย นะครับ แล้วก็ เราจุดไฟใส่ไปเลยนะครับ ให้ไฟมันไหม้ไปเลยนะครับเนี่ย ไหม้ไปเลย จนไฟดับนะครับ โอเค นี้มันเย็นแล้วเราก็ค่อยแกะออก แกะง่ายเลยนะครับ ใช้กระดาษใสขัดเข้าไปนะครับ ขัดให้ออกให้หมดเลย ขัดให้ยางเก่าหายไปหมดให้หมดนะครับ แผลใหญ่มากเลย จากนั้น ทาเข้าไปเยอะๆ แล้วก็ปล่อยให้กาวแห้งก่อน อาจจะใช้ลมเป่าก็ได้นะถ้าใครมีปั๊มลม ใช้ลมเป่าได้เลย ทีนี้มันก็แห้งแล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะ ใช้แผ่นปะแปะลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ยางในกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมใช้อันนี้หนีบแล้วก็ใส่เข้าไปได้แล้วนะครับทีนี้เราก็ไล่ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่ให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็จัดให้มัน เข้าล็อกดีๆนะครับ ดึงหัวจุกขึ้นมานะครับ เราก็ใส่แหวนเบอร์12เข้าไปนะ หมุนเข้าไปก่อนนะครับให้ใช้นิ้วใส่ก่อน โดยที่เราไม่ต้องใช้เหล็กงัดยางงัดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปโดนยางใน ครับง่ายๆแค่นี้แหละเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเค